ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงานโฮมพอยูปปร,ปรตี้กรุ๊ปด้วยนะจ๊ะจะบอกว่าวันนี้อยากขายแต่อยากขายวันนี้ไลฟ์ทั้งวันจ้ะวันนี้ไลฟ์ทั้งวันเลยคนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้จะพามาชมบ้านสวยๆนะครับเป็นบ้านเดียวนะครับเป็นบ้านเดียวหลังใหญ่นะจ๊ะสเปคนี่หลังใหญ่ๆพื้นที่ก,กว้างๆเลยมีตั้งแต่53ตารางวาจนถึง69ตารางวาเลยนะจ๊ะตรงนี้ตร,นตรงนี้เป็นเฟสามเลยนะครับแล้วก็มีบ้านพร้อมโอนตรงนี้คือ8หลังเลยจ้ะตรงเนี้ยที่เราอยู่กันนะครับผมตรงนี้ที่เราอยู่นะเราอยู่กันที่ ซอยสองนะครับซอยล็อกสองนะครับล็อกหกตำบลหนองละลอกนะจ๊ะอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง <c oughs> ตรงนี้อยู่ติดกับถนนเส้นสามหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเข้าซอยเยื้องบริษัทไทคูนนะครับ <c oughs> เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่เลยจ๊ะ <c oughs> คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home ม o อ y o ยูป o p e ตี้กรุ๊ปด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปชมบ้านที่สวยครับเดี๋ยวจะแผนกล้องนิดนึง วันนี้เราก็มากับบทเพลงลำวงวันสงการนะครับวันนี้ก็ลำวงกันไปแบบทิพยิๆแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีวันสงการให้เราเล่นครับวันนี้ลำวงกันแบบทิพยิพไปแล้วกันเดี๋ยววันนี้พระมหาเทวีเจ้า,าจะพาชมบ้านนะจ๊ะเข้ามาแล้วปักกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะจ๊ะใครไม่แชร์ขอให้ท้องเสียจ้ะ ป่ะยวพาไปชมบ้านกันนะครับผมตรงนี้นะครับจะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนหนองละลอกนะครับเดินทางแค่เพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ใกล้วัดอ่างแก้วเดินทางแค่เพียง1.7กิโลเมตรเท่านั้นนะแล้วก็เดินทางไปสถานีตำรวจนิคมพัฒนานี่เดินทางแค่เพียง4กิโลเมตรเท่านั้นเองครับผมแล้วก็เดินทางไปโรงเรียนบ้านแม่น้ําคูเดินทางแค่5กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ เดินทางไปโรงเรียนอนุบาลพมเวศวิเทศศึกษา5กิโลเมตรเท่านั้นเองจา้าแล้วก็ใกล้วัดละหันไล่หลวงพ่อทิมแค่6กิโลเมตรเท่านั้นนะแล้วก็ใกล้วัดละหันใหญ่6กิโลเมตรเท่านั้นเดินทางไปโรงเรียนนานาชาติตากสินแค่7กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็เดินทางไปโรงเรียนอนุบาลนิคมพัฒนาแค่8กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็ใกล้วัดหน้องกลับเดินทางแค่8กิโลเมตรจ้ะ แล้วก็เดินทางไปนิคมรถนะก็8กิโลเมตรเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเดินทางไปสถานีตํารวจภูธรบ้านค่ายนะครับก็เดินทางไป9กิโลเมตรเท่านั้นเองจะ้ะจะบอกว่าอยู่ใกล้สถานที่สําคัญสําคัญพอสมควรเลยนะครับผมตรงนี้แล้วก็สเปกก็เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับเป็นบ้านหลังใหญ่จะ้ะมีตั้งแต่53ตารางวานะจนถึง69ตารางวาเลยพื้นที่ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็สเปคคร่าวๆก็คือ2ห้องนอน2ห้องน้ําแล้วก็ จอดรถได้หลายคันมากๆเลยนะครับเป็นบ้านส,สวยๆเลยจ้ะนี่คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงานโฮมฟอร์ยูประพันธ์ีุ้ด้วยนะครับอมปะจะพาไปชมบ้านส,สวยๆกันนะครับวันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับแล้วก็เป็นวันหยุดสงการด้วยคนไหนว่างๆไม่ได้ทําอะไรก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมามาชมไลฟ์พวกเราได้เลยนะครับเราทํางานกันตลอด25ชั่วโมงไปเลย ลุยงานกันตลอดครับผมอาคุณเปิ้ลสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้คุณเปิ้ลจะพาชมบ้านส,สวยๆนะคะพาชมบ้านส,สวยๆเป็นบ้านที่มีอาณาเขตพื้นที่ใหญ่โตมากเลยนะเนาะคุณเปิ้ลเนาะอ่ามีตั้งแต่53ามตารางวาจนถึง69ตารางวาเลยนะครับตรงนี้หน้าบ้านกว้าง11เมตรนะครับแล้วก็ลึก24เมตรจ้ะหน้ากว้างๆแล้วก็ลึกๆเลยนะคุณเปิ้ลเนาะพื้นที่ก็จอดรถดูเอานะครับหลายคันแน่นอน พื้นที่กว้างขวางแล้วก็มีกันสาดเนาะหลังคาโรงจอดรถให้ด้วยนี่นะครับใหญ่ๆเลยแล้วก็บ้านเป็นสไตล์แบบทันสมัยมากเลยนะครับหลังคาซีแพ็ ack, ทั้งโครงการเลยนะจ๊ะคนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงานโฮมปอยูด้วยนะครับอ่ะเอาไปหนึ่งทุย <c oughs> อ่ะไปะเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันดีกว่าอ่าอันนี้เป็นพื้นที่บริเวณรอบบ้านเนาะใหญ่โตเนาะคุณเปิ้ลเนานะ พื้นที่กว้างแล้วแต่เราจะประยุกต์เลยจ้ะปลูกต้นไม้ปลูกสวนปลูกอะไรได้หมดเลยครับสวยๆเลยเอาไปอีกหนึ่งว้าวตรงนี้ก็ปลูกกระเบื้องกันลื่นให้แล้วเนาะนี่นะครับปลูกกระเบื้องกันลื่นให้เลยอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเนาะเดินไม่ต้องกลัวลื่นหัวแตกนะครับ <c oughs> คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะให้กับพวกเราทีมงานโฮมฟอร์ยูด้วยจ้าตรงนี้เป็นส่วนของห้องโถงนะคุณเปิ้ลเนานะ <c oughs> เป็นส่วนของห้องโถง นี่ห้องโถงก็ใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็นฝ้าหลุมด้วยนะครับนี่เป็นตัวของฝ้าหลุมจ้ะฝ้าหลุมใหญ่ๆไปเลยนี่นะครับนี่อ่ะตัวบ้านก็สะอาดสะอานะ้านเนาะคนเปิลเนานะสะ,สะอาดสะอา้านสวยงามนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบเฉียงๆเ,เลยกันนะให้ดูความกว้างก็โอเคนะคนเปิ้ลเนานะสวยงามแล้วก็วางพวกระบบ layout, เลเยอร์ลักไฟอะไรพวกนี้ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือสองห้องนอนสองห้องน้ําแล้วก็หลายที่จอดรถนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับอ่าอันนี้เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผมห้องนอนห้องที่หนึ่งก็เป็นห้องใหญ่ๆเลยนะแล้วก็เป็นกระจกบานสไลด์นะครับกระจกบานสไลด์มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับมีแสงสว่างดีมากเลยแล้วก็สะอาดสะอา้านเนาะ ปูกระเบื้องให้อย่างดีนะครับตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องอย่างดีเลยแผ่นใหญ่ๆสะอาดเยี่ยมน่าอยู่นะคือส่วนตัวแล้วน่าอยู่นะคุณเบิ้ลนเนาะอ่าลื่นแปรบลื่นหัวแตกนะครับผมลื่นหัวแตกไปเลยอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ํานะครับอันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ําส่วนกลางนะครับนี่วางวัสดุอุปกรณ์พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้นะครับสะอาดสะอ้าน แล้วก็ปูกระเบื้องให้ถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วางสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้เรียบร้อยหมดแล้วกระจกกระจกอะไรก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะคุณเปิ้ลเนาะอ่าอันนี้เราไปชมในส่วนของห้องถัดไปนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับอ่าเป็นห้องนอนห้องที่สองเป็นกระจกบานสไลด์สองช่องเหมือนเดิมนะครับแสงสว่างดีห้องนี้แสงสว่างดีอยูงง่ตรงนู้นอีกเนาะอ่าตรงนี้จะสามารถเปิดรับลมรับชมธรรมชาติได้แบบ เฉีวเวไปเลยชิวเวไปเลยลมเย็นสบายนะครับแล้วภายในห้องนอนห้องที่สองนะครับก็จะมีห้องน้ําในตัวนะครับอ่าอน,นจะเป็นห้องน้ําในตัวเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นห้องน้ําห้องที่สองนะครับเป็นสุกพัณฑ์ของคอตโต้เหมือนเดิมแล้วก็ปูกระเบื้องให้ถึงไพดานเ,นเดิมนะครับแล้วก็มีฝักบัวมีพวกอุปก,กรณ์อำนวยความสะดวกมาให้เรียบร้อยหมดแล้วน,นะครับ สวยเลยจ้ะคนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะทํางานที่มีคุณภาพไปสวยเยงี้ยเอาให้ลูกค้าชมนะครับแล้วก็เราจะ,จะเอาขึ้นสตรีมขึ้นเพจของเราด้วยนะจ๊ะคนไหนที่รับชมไลฟ์สดไม่ทันก็สามารถไปดูจากสตรีมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนี้ส่วนหนึ่งอ่ะตรงนี้มันจะเป็นส่วนของครัวนะคุณเปิราลแยกสัดส่วนไว้ให้ด้วยเนาะตรงนี้สามารถปิดเปิด,ป,ดประตูได้คุณเปิ้ลโชว์หน่อยนี่นะครับนี่เนาะ ตรงนี้เป็นส่วนของครัวเนาะสามารถปิดเปิดประตูได้อ่าสามารถปิดกินปิดอะไรอย่างนี้ได้นะคุณเปิลเนะาะอแยกเป็นสัดส่วนมาให้อย่างดีเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวเนาะเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็มีซิงค์ล้างจานไว้ให้แล้วก็ช่องเก็บของไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับดูนะครับสวยๆเลยปูกระเบื้องให้อย่างดีเนาะลายอ่อนด้วยสวยครับครับตัวบ้านก็แสงสว่างดีสะอาด มวลรวมแล้วคือสะอาดเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหลังบ้านกันต่อนะครับหลังบ้านเปิดมาปุ๊บเจอป่ามันเลยจ้ะ <c oughs> อ่าจะบอกว่ามีแย้ไหมเนี่ย <c oughs> แต่กล้องชอบกินแยะครับผม <c oughs> โอ้โหผัดเผ็ดแยะนี่น่าจะอร่อยครับเนี่ยดูท่าแล้วนี่นะครับอะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อหลังคาซีแพกเหมือนเดิมนะครับหลังคาซีแพกเหมือนเดิมทั้งโครงการเลยจ้ะตรงนี้นี่ขึ้นเป็นเฟสสามแล้วนะคุณเปิ้ลเนานะ <c oughs> แล้วก็เหลือโอนเพียงแค่แปดหลังเท่านั้นนะครับเหลือ โอนยงแค่แปดหลังเท่านั้นคนไหนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาที่พวกเราได้เลยรับชมบ้านจากทั้งเพจได้เลยนะครับแล้วก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างของไลน์ได้เลยนะครับนี่มีว่างอยู่แปดหลังเลยไปเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของหลังบ้านกันต่อนะเนาะพื้นที่เ <ไป S 2> ด,ดินได้รอบบ้านนะคุณเปิลเนานะพื้นที่ใหญ่ๆเลยหน้ากว้างของบ้านคือสิบเอ็ดเมตรแล้วก็ลึกยี่สิบสี่เมตรเนาะคุณเปิลเนาะอ่า อันนี้ก็ติดตั้งก๊อกน้าไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ทําระบบไฟไวใ้ให้เรียบร้อยหมดแล้วสามารถติดตั้งเครื่องซักผ้านนเครื่องติดตั้งถังสำรองน้ำแล้วก็ตรงน,งนี้ตรงบริเวณนี้จะติดตั้งเครื่องสำรองน้าไว้ให้นะครับนี่นะครับอ่าไปอีกหนึ่งว้าวคือที่ด้านข้างก็บ้านหลังใหญ่นะคุณเปิ้ลเนานะเออหลังใหญ่มากๆเลยอ่ะคนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับอ่าแล้วก็นี่ปูกระเบื้องหลังคาลงจาดรถเนาะก็สวยนะ ดูนะครับทําไฟทําอะไรเงี้ยก็สวยมากเลยอ่ะดูเรียบเรียบง่ายๆแต่ว่าทันสมัยเนาะอะไรนะครับอ่านี่ไงเดี๋ยวเราวนอีกนิดนึงนี่นะครับอันนี้เป็นส่วนของหน้าบ้านเนาะนี่หน้าบ้านก็แล้วแต่เราเลยจะประยุกต์ปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักตวนรัวได้หมดนะครับถ้าเป็นตัวผมแล้วทําเป็นที่เก็บรถอย่างเดียวครับเก็บรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวครับเหมือนรวยครับแต่ไม่มีตังค์เติมมันอุ้ยเอาไปหนึ่งถุย นี่นะครับพื้นที่ด้านข้างก็เดินได้รอบตัวบ้านเลยเนาะสบายสบายไปเดี๋ยวเราไปแจงรายละเอียดตัวบ้านกันดีวกว่านาะคุณเปินนะ้ลเนาะตรงนี้ข้าวๆนะครับตรงนี้ข้าวขาวเลยสเปคบ้านเนี่ยมีประมาณ2สเปคเนาะคุณเปินนะ้ลเนาะคือมีพื้นที่53ตารางวาแล้วก็พื้นที่69ตารางวานะครับซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะครับแล้วก็ถ้า เฉพาะหลังนี้นี่คือหน้ากว้างสิบเอ็ดเมตรนะครับแล้วก็ลึกยี่สิบสี่สเปคคือสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็หลายที่จอดรถนะครับตรงนี้อยู่ใกล้กับที่สำคัญสำคัญตรงไหนบ้างเอ่ยตรงนี้อยู่ซอยสองเนาะซอยสองซอยล็อกสองนะครับแล้วก็ล็อกหกตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายนะครับจังหวัดระยอง <c oughs> <c oughs> อ่าระยองฮิ <c oughs> อาไปหนึ่งถุยแล้วก็ถ้ามาจากถนนเส้นสามหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับก็เข้าซอยเยื้องบริษัทไทยคูนะครับตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนหนองละลอกนะครับเดินทางแค่1กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ใกล้วัดอ่างแก้วเดินทางแค่1นจุดห้ากิโลเมตรเท่านั้นเดินทางไปสถานีตํารวจนิคมพัฒนานะครับเดินทางแค่4กิโลเมตรเท่านั้นเองจะ้ะแล้วก็เดินทางไปโรงเรียนบ้าน,านแม่น้ําคูนะครับเดินทางแค่5กิโลเมตรเท่านั้นนะแล้วก็เดินทางไปโรงเรียนอนุบาลพรมนิ โมเวดวิเทศศึกษานะครับเดินทางแค่5กิโลเมตรเท่านั้นจะ้ะใกล้วัดละหานไรห่หลวงปู่ทิม6กิโลเมตรนะครับใกล้วัดละหานใหญ่6กิโลเมตรเหมือนกันจะ้ะแล้วก็เดินทางไปโรงเรียนนานาชาติตากสิน7กิโลเมตรเท่านั้นจะ้ะแล้วก็โรงเรียนอนุบาลน,นิคมพัฒน,นาแล้วก็วัดหนองกับนะครับเดินทางแค่8กิโลเมตรเท่านั้นเหมือนกันจะ้ะแล้วก็อีกนิดนึงถ้าเดินทางไปนิคมรถัตนนะ โลจนะบ้านค่ายนะครับก็8กิโลเมตรเหมือนกันครับแล้วก็เดินทางไปสถานีตํำรวจบ้านค่ายก็เพิ่มมาอีก1กิโลเมตรนะก็คือ9กิโลเมตรเท่านั้นเองจ้ะ oh, โอ้โหจะบอกว่าตรงนี้นะครับตรงเนี้ยพิเศษมากๆเลย ซื้อบ้านกับพวกเรานะครับตรงนี้แถมเงินทําทุนให้ด้วยนะครับสามแสนบวกบวกเนาะคุณเปิ้ลเนาะขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับแล้วก็ความสามารถของลูกค้านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของของแถมกันบ้างของแถมตรงนี้มีแอร์เก้0พันบีทีให้หนึ่งเครื่องนะครับเอาไป 1... นึ่งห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  อ่าแล้วก็หลังคาลงจอดรถเนาะนี่นะครับหลังคาลงจอดรถก็อย่างด้านหน้าน,น<ช>ี่เนาะอ่าต่อเติมให้ฟรีแล้วก็ถังสำอ่าอ่ะเรามาต่อเมื่อกี้ถึงตรงไหนเอ่ยถึงเมื่อกี้พอดีสายเข้านะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้อ,อ่าเอาใหม่นะตรงนี้เราย้อนกับมาอีกนิดนึงถอยหลังมาีนิดนึงนะตรงนี้คือหลังคาลงจอดรถนะครับก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับผมเอาไปหนึ่งว้าวแล้วก็ตรงนี้นะครับ มีเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ซิงค์นะครับผมอ่าเอาไปอีกหนึ่งว้าวแล้วก็ถังสำรองน้ำปั๊มน้ำเนาะอ่าแล้วก็ปูกระเบื้องซักล้างหลังบ้านให้ด้วยฟรีจ้ะแล้วก็ค่าโอนคนละครึ่งนะครับตามใบเสร็จที่ดินเลยจ้ะเอาไปอีกหนึ่งว้าวครับผมแล้วก็เรามีของแถมที่สำหรับพวกเราจองผ่านพวกเราทางทีมงาน h Home for You p r ป p e r ติก r ุ๊ p นะครับไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ช่างก็คือเห็นเราจากในเพจในไลฟ์ใน YouTube ใน Facebook ทุกช่องทางนะครับเรามีของแถมพิเศษให้อีกเจดรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านพวกเรานะครับหนึ่งแถมชุดพ้นวมชุดใหญ่ให้1ชุดนะจ๊ะเอาไปอีกหนึ่งว้าวแล้วก็2แถมหม้อทอดไร้น้ำมันให้อีกหนึ่ง หนึ่ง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 หถังใหญ่ใหญ่ไปเลยจ้าหนึ <c> ่ง <oughs> <1 S 1> <c oughs> เครื่องครับหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องอ่าแล้วก็3แถมมอดพุกกี้ชุดใหญ่ให้นะครับแล้วก็4ถ่แมพัดลมฮาตาลีตัวให,ใหญ่ให้หนึ่งตัวจ้าโอ้โหปั่นให้หมว่้านเปิดไปเลยแล้วก็ห้นะครับคือแถมเครื่องปั่นผลไม้นะครับผมเอาไว้ปัน่นพริแกงปั่นอะไร ปั่นอะไรก็ได้ปั่นนิ้วตัวเองก็ได้ครับผมอ่าแล้วก็หกแถมกระติกน้ําร้อนให้นะจ้าเอาไปอีกหนึ่งว้าวแล้วก็เจ็ดแถมชุดมีดทาครัวก็วันไหนก็โมโหกันก็ต้วงกันเลยก็ได้จ้าล้อเล่นนะครับอันนี้เราแถมให้นะครับแต่แต่แล้วแต่นะจะเอาไปลบกันเองก็ได้นะครับล้อเล่นนะครับแล้วก็สําหรับลูกค้านะครับที่อยากมีบ้านแต่ว่าติดปัญหาแบ็คลิสนะครับแล้วก็พวกเรายินดีให้คําแนะนําแล้วก็ช่วยแก้ไขให้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ มีอะไรอีกอะตรงนี้ท่านที่เครดิตอ่ ه, าแล้วก็สําหรับท่านที่สําหรับท่านนะครับสําหรับลูกค้าที่อ่าอีกนิดนึงสําหรับลูกค้าที่อยากมีบ้านนะครับแต่ว่าติดปัญหาแบ็คลิสนี่แล้วก็ยินดีให้คาแนะนําแล้วก็ช่วยแก้ไขเนาะคุณเปิ้ลเนาะอ่าแล้วก็ท่านที่เครดิตปกติภายเยอะผ่อนหลายทางอยากรวมหนี้มาผ่อนบ้านทางเดียวนะครับแล้วก็ยินดีให้คําแนะนําจ้าแล้วก็สําหรับท่านที่อยากมีรายได้เสริมนะครับผมแล้วก็อยากมี myself, รายได้พิเศษเพียงท่าน แนะนำนะครับเพื่อนมาซื้อบ้านกับเรานะครับรับค่าแนะนําไปหนึ่งมืนบาทจ้าโอ้สุดยอดไปเลยแล้วก็จะบอกว่าติดต่อเราเลยตลอดเวลาเนาะคุณเปิ้ลเนานะทุกช่องทางทุกอย่างทุกกรณีครับโทรหาสอบถามเราได้ตลอดเลยจากทั้งเพจจากใน Facebook ส่วนตัวแล้วก็จากใน YouTube ได้เลยอ่ามาเดี๋ยววันนี้ผมจะต้องไปกินน้ำแล้พราะคอแห้งแล้วอ่า อย่าลืมนะครับคิดถึงบ้านคิดถึงพวกเราทีมงานโฮมฟอร์ยูนะครับ <laughs> วันนี้พวกเราทีมงานโฮมฟอร,ร์ยูพ่อปตีกรุ๊ปขอจบอีพีตรงนี้ไว้ที่ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่อีพีหน้าวันนี้เราจากกนไปแบบทิพย์นะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่อีพีหน้าวันนี้สวัสดีครับ <c oughs> มินิฮาร์ดนะจ๊ะมินิฮาร์ดให้กับลูกค้าทุกท่านเลยจ้าอ่ะแดนหน่อยแดนหน่อยโอ้โอ้โอ